บีว่าทำไมแฟนหงส์ถึงรู้สึกว่าการล้อแฟนผีแดงเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันที่ขาดไม่ได้เลย มันไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังนะ แต่มันเกิดจากสิทธิที่เราได้รับ สิทธิอะไร สิทธิในการเป็นคนปากจัดเหรอ ไม่ใช่ สิทธิในการเป็นเจ้าของสถิติตั้งหาก ลองย้อนกลับไปดูยุคที่แมนยูครองโลก พวกเขาชอบพูดว่าถ้วยยุโรปของแกน่ะมีกี่ใบกันเชียว แล้วดูตอนนี้สิ การล้อของเราคือการทวงคืนความยุติธรรมทางประวัติศาสตร์ พวกคุณเคยล้อเราด้วยจำนวนถ้วยลีก ตอนนี้เรามีถ้วยใหญ่ยุโรปมากกว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของการล้อแบบมีเหตุผล ไม่ได้ล้อเลื่อนลอย มันก็เป็นช่วงๆกันไปสิ อย่ามาอ้างเรื่องประวัติศาสตร์เพื่อมาล้อในปัจจุบัน อ้างได้สิ เพราะประวัติศาสตร์คือสิ่งที่ฝังอยู่ใน DNA ของพวกคุณแล้ว เวลาเรายกสถิติถ้วยใหญ่มาข่ม พวกคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากก้มหน้ายอมรับชะตากรรม มันเหมือนการล้อที่ใช้ fact ไม่ใช่ feeling และเมื่อไหร่ที่แฟนผีเริ่มนับ 1 2 3 พวกเขาก็จะรู้ทันทีว่าการล้อครั้งนี้มาจากรากฐานที่มั่นคงขนาดไหน ฟังดูน่าเจ็บใจมากกว่าตลกนะ โอเค เราข้ามเรื่องเก่าไปที่เรื่องใหม่และสดใหม่กว่านี้ดีกว่าบี ลองนึกถึงวันที่ 5 มีนา 2023 ดูสิ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น อย่าพูดถึงตัวเลขนั้น 7-0 มันคือตัวเลขมหัศจรรย์สำหรับแฟนหงส์มันคือแหล่งพลังงานที่ชาร์จได้ไม่มีวันหมด มันไม่ใช่แค่สกอร์นะบี แต่มันคือการถอดวิญญาณของทีมคู่แข่งออกจากร่างอย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นไปได้ยังไงที่ทีมระดับแมนยูจะโดนยิง 7 ลูกโดยไม่ตอบโต้แม้แต่ครั้งเดียว นี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้แฟนหงส์แดงล้อได้จนลูกบวช มันคืออุบัติเหตุทางฟุตบอล ใครๆก็มีวันที่แย่ได้ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการล้อเราโล การล้อเรื่อง 7-0 เนี่ย มันเหมือนการบอกรักแบบเจ็บๆ เราต้องย้ำเตือนพวกคุณว่าความเจ็บปวดครั้งใหญ่มันเคยเกิดขึ้นจริงนะ และถ้าเราไม่ล้อเรื่องนี้ เราจะรู้สึกผิดต่อประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่เพิ่งถูกบันทึกไป มันเป็นการล้อที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคสมัยของเราแล้วล่ะบี และมันทำให้การล้อแบบเดิมๆดูจืดไปเลย ถอนหายใจ พวกคุณมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ถ้าเรื่องในสนามมันน่าล้อแล้ว เรื่องนอกสนามล่ะ ลองดูม้านั่งสำรองของพวกคุณสิบี มันเหมือนเก้าอี้ดนตรีที่เล่นกันไม่เคยหยุด นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือ แฟนหงส์แดงก็มีคอนเทนต์ให้ล้อไม่เว้นแต่ละวัน ทุกการเปลี่ยนแปลงคือการก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าแบบเดินถอยหลังเหรอ มอยส์ ฟานกัน มูรินโญ่ โซชา รังนิก ชื่อพวกนี้สำหรับแฟนหงส์มันเหมือนตัวละครในซิทคอมที่เราดูวนซ้ำ เราไม่ได้ล้อเพราะอยากให้คุณเจ๊งนะ แต่เราล้อเพราะเราคาดเดาได้ว่าโค้ชคนต่อไปของคุณจะอยู่ได้ไม่นาน ก็เราเป็นทีมใหญ่ การคาดหวังมันสูง คาดหวังสูงหรือแค่ไม่รู้จะเอาใครดีกันแน่ เวลาที่เราล้อเรื่องโค้ชของคุณ มันเป็นการเตือนว่าโครงสร้างองค์กรคุณไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แฟนหงส์ล้อเพราะพวกเราอยากเห็นพวกคุณมีเสถียรภาพนะ จะได้ล้อสนุกสนุกๆนานๆหน่อย ถ้าเปลี่ยนทุกปีมันก็เบื่อสิ สรุปการล้อเรื่องนี้ก็คือการเรียกร้องความมั่นคงให้ทีมผีแดงนั่นแหละ ขอความเห็นใจบ้างสิ อีกเรื่องที่แฟนหงส์ล้ออย่างสนุกสนานคือเรื่องการใช้เงิน B เวลาผีแดงซื้อนักเตะคนไหนมาก็ตาม เราจะล้อทันทีว่า เตรียมพร้อมสำหรับการล้มเหลว เพราะหลาย ๆ ครั้งมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ เราซื้อนักเตะระดับโลกมาเยอะนะ ใช่ แต่ซื้อมาในราคาที่เวอร์วังอลังการ แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันไม่คุ้มค่าเลย แฟนหงส์ล้อเรื่องนี้ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า พวกเราทำธุรกิจได้ฉลาดกว่า การที่เราซื้อนักเตะโนเนม 30 ล้านปอนด์มา แล้วกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ กับการที่พวกคุณซื้อนักเตะ 80 ล้านปอนด์มานั่งสำรองหรือย้ายออกไปอย่างเงียบๆ นี่มันคนละเรื่องเลยนะ มันคือความเสี่ยงในการลงทุน ความเสี่ยงที่แฟนหงส์รอหัวเราะ การล้อเรื่องการซื้อขายที่ล้มเหลว มันคือการแสดงความเห็นอกเห็นใจแบบตลกๆว่าทำไมต้องจ่ายแพงขนาดนั้นด้วยล่ะ เราเตือนคุณแล้วว่าเงินมันหายากนะ และที่สำคัญคือ ถ้าพวกคุณซื้อดีๆหมด เราก็ไม่มีอะไรจะล้อสิ ดังนั้นการล้อเรื่องนี้จึงเป็นไปเพื่อรักษาสมดุลแห่งจักรวาลทางฟุตบอล นอกเหนือจากสถิติและเหตุการณ์ต่างๆ แล้ว สิ่งที่ทำให้แฟนหงส์ล้อแฟนผีได้อย่างต่อเนื่อง คือทัศนคติที่เรียกว่า Scouse Swagger B มันคือความมั่นใจในตัวเองแบบเกินร้อย ที่มาพร้อมกับสำเนียงลิเวอร์พูลที่ไม่เหมือนใคร มันคือความอวดดี มันคือการรู้ว่าเราเจ๋งกว่า เวลาเราล้อพวกคุณ มันไม่ใช่แค่การพูด แต่มันคือการแสดงออกถึงความเหนือกว่าโดยธรรมชาติ ถ้าแฟนหงส์แพ้ เราจะยอมรับอย่างมีสไตล์ แต่ถ้าแฟนผีแพ้ พวกคุณจะหาข้อแก้ตัว108 และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราล้อได้ไม่เบื่อ เราก็มีสิทธิ์ปกป้องทีมเราสิ ใช่ แต่การปกป้องที่มาพร้อมกับความอ่อนแอทางสถิติ มันก็เป็นเรื่องตลก แฟนหงส์ล้อเพราะเรามั่นใจในตัวตนของเรา ไม่ใช่แค่ฟอร์มในสนามในวันนั้นๆ มันคือการล้อที่เกิดจากจิตวิญญาณของเมืองลิเวอร์พูลที่เชื่อมั่นในตัวเองเสมอ และเมื่อความมั่นใจนั้นปะทะเข้ากับความไม่มั่นคงของแฟนผี มันก็เกิดเป็นมุกตลกที่ไม่สิ้นสุดขึ้นมาไงล่ะ อวดเก่งจริง ๆ สรุปแล้ว B การล้อแฟนผีของแฟนหงส์มันเป็นเรื่องของอะไรกันแน่ มันไม่ใช่ความเกลียดชังอย่างที่หลายคนเข้าใจหรอกนะ มันคือการบูลลี่ทางอารมณ์ ไม่ใช่ มันคือความผูกพันที่มีเฉพาะคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ลองคิดดูสิ ถ้าแมนยูเป็นแค่ทีมกลางตารางไปแล้ว เราจะล้อทำไม เราจะไม่สนใจเลย การที่เราล้อพวกคุณอย่างเอาเป็นเอาตายเนี่ย เป็นเพราะพวกคุณยังสำคัญกับชีวิตแฟนหงส์อยู่ เรายังมองว่าพวกคุณคือคู่ปรับที่คู่ควรแก่การแซวเล่น มันฟังดูเป็นข้อแก้ตัวที่เข้าข้างตัวเองนะ มันคือความจริงใจ การล้อคือการกระตุ้นให้พวกคุณพัฒนาตัวเอง ถ้าเราไม่ล้อพวกคุณเรื่อง7-0พวกคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย การล้อของเราคือการเตือนความจำที่มาพร้อมกับเสียงหัวเราะ และถ้าวันหนึ่งพวกคุณกลับมายิ่งใหญ่จริง ๆ การล้อของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นการล้อแบบระมัดระวังแทนไง เพราะฉะนั้นจงภูมิใจที่ถูกล้อ เพราะนั่นคือเครื่องยืนยันว่า Red Devils ยังเป็นที่หนึ่งในใจของ Red Scousers เสมอ